สาเหตุของต่อมทอนซิลอักเสบส่วนใหญ่เกิดจากไวรัสและการติดเชื้อแบคทีเรีย สามารถติดต่อกันได้ง่ายจากการหายใจ ไอ จาม ใช้อุปกรณ์การรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำร่วมกับผู้ป่วย อาการและสัญญาณเตือนในระยะแรก ผู้ป่วยจะมีไข้ หนาวสั่น อ่อนเพลีย ปวดศีรษะ และอาการที่เด่นชัดคือ กลืนอาหารลำบาก เจ็บคอเวลากลืน มีกลิ่นปาก มีอาการปวดร้าวไปที่หู คลำเจอต่อมน้ำเหลืองที่คอบวมโต ในผู้ป่วยที่มีอาการต่อมทอนซิลอักเสบเฉียบพลัน มักจะมีอาการอาเจียนหลังรับประทานอาหาร หากเป็นต่อมทอนซิลอักเสบบ่อยๆ ต่อมทอนซิลจะโตขึ้น และกลายเป็นโรคเรื้อรัง อาจมีอาการอักเสบเฉียบพลัน เป็นๆหายๆ การที่ต่อมทอนซิลโตขึ้น จะทำให้เกิดร่องหรือซอก ทำให้เศษอาหารเข้าไปตกค้างได้ ยิ่งทำให้เกิดการอักเสบยืดเยื้อออกไปเรื่อยๆ ส่วนใหญ่โรคต่อมทอนซิลอักเสบจะพบมากที่สุดในเด็กอายุก่อน สิบ ปี และพบน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้น เนื่องจากต่อมทอนซิลจะทำงานน้อยลงหรือไม่ทำงานเลย เมื่อมีอาการต่อมทอนซิลอักเสบไม่มาก ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยการดื่มน้ำสะอาด หรือน้ำอุ่นมากๆ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารอ่อนที่กลืนง่าย ย่อยง่าย งดอาหารรสจัด ระวังไอ จาม รสใส่ผู้อื่น แยกอุปกรณ์รับประทานอาหารส่วนตัว หากมีไข้สูงให้เช็ดตัวลดไข้ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และงดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการสัมผัสฝุ่นควัน หากผู้ป่วยมีอาการต่อมทอนซิลอักเสบรุนแรงเรื้อรัง สามารถปรึกษาแพทย์เพื่อพิจารณาการรักษาโรคนี้ได้ครับ ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร หนึ่งหกสี่ห้า กด หนึ่ง ต่อ สองศูนย์ศูนย์ห้า ถึง เจ็ด นะครับ